สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้านะคะ ในช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยทุกท่านนะคะ วันนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ มามอบให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะนี่ค่ะ วันนี้นะคะบริการจัดส่งฟรีนะคะ บริการจัดส่งฟรี เก็บเงินปลายทางเหมาเหมา30 บาทจ้ะสั่งกี่ผืนก็ได้จ้ะนี่ค่ะ เป็นผ้าถุงนะคะผ้าถุงผ้าฝ้ายนะคะผ้าถุงผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ แต่ตัวนี้นะคะขออนุญาตแจ้งว่าเป็นงานผ้าพิมพ์ลายนะคะ ผ้าพิมพ์ลายนะคะนี่ค่ะ เป็นผ้าพิมพ์ลายนะ คุณลูกค้านะคะ capture หน้าจอได้เลยนะคะ มีทั้งหมดนะคะ5เฉดสีจ้านี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสีส้มนะคะ สีส้มสีส้มแบบ ส้มอิฐส้มแดงๆเนี่ยค่ะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆท่านใดสนใจนะคะผืนนี้ก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะ ราคานะคะ ราคาผืนละ200 บาทนะคะพี่ๆค่ะ สามารถนำไปตัดผ้าถุงนะคะนำไปตัดเสื้อได้เลยนะคะ ขออนุญาตแจ้งก่อนนะคะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนแล้วก็เอาไปพิมพ์ลายนะคะ พี่ๆค่ะดูสิสวยมากๆเลยค่ะผืนละ200 บาทนะคะ ราคาโปรโมชั่นราคาพิเศษจ้าสนใจสั่งเข้ามาได้เลยค่ะ บริการจัดส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางเหมา30 บาทจ้าสั่งกี่ผืนก็ค่าจัด เก็บเงินปลายทาง30 บาทเนาะ2ผืน3ผืนก็เก็บเงินปลายทางได้นะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ สีส้มอิฐจ้าสีส้มอิฐสวยๆค่ะ ถ้าผืนนี้ก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะผืนละ200นะจ๊ะ ต่อไปค่ะจะเป็นสีกรมนะคะ สีกรมสีครามนะคะพี่ๆค่ะสวยมากๆเลยค่ะสำหรับพี่ๆนะคะ ที่ชอบแบบว่าสีเข้มนิดนึงนะคะ เป็นผ้าลายขอนะคะ ผ้าลายขอนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนแล้วก็นำไปพิมพ์ลายนะคะ พี่ๆค่ะ สวยมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ ใส่ได้นะนำไปตัดเป็นผ้าถุงนะตัดผ้าถุงตัดเสื้อได้นะคะนี่ค่ะ ที่นุ่มตัดเป็นเสื้อคลุมนะคะ ที่นุ่มตัดเป็นเสื้อคอเชิ้ตคอจีนจำหน่ายนั่นแหละค่ะนี่ค่ะพี่ค่ะ สวยนะนี่ค่ะ เอาไปตัดได้เลยนะคะ หรือว่าจะไปใส่แบบว่า ใส่ง่าย ๆ ที่แบบว่าใส่กับหัวรัดซิ่นหรือว่าใส่กับเข็มขัดก็ใส่ได้นะคะพี่ๆค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีกรมนะคะผืนละ200 บาทนะคะทักเข้ามาได้เลยค่ะ แจ้งชื่อเข้ามาได้เลยนะคะ โทรมานะคะ 0890416008 หรือว่า add ไลน์จาก MALI 0416 ได้เลยนะคะ มาได้เลยจ้านี่ค่ะ สีกรมค่ะนี่ค่ะ สีกรมนะคะสวยๆจ้า เข้ามาได้เลยนะคะ capture หน้าจอแล้วก็แจ้งเข้ามาได้เลยจ้ะ ต่อไปค่ะ สีม่วงค่ะ สีม่วงจะ match กับเสื้อนุ่มเลยนะ เป็นม่วงพระเทพนะคะ ม่วงอ่อนนะคะ สวยๆเลยนะนี่ค่ะ สีม่วงสีม่วงจ้านี่ค่ะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นผ้าพิมพ์ลายนะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ดูก่อนชมก่อนได้เลยนะนี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะนี่ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปพิมพ์ลายขอนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ เวลาเราใส่เป็นผ้าถุงเราก็เม้มลงหัวนิดนึงก็ได้ค่ะ เพราะว่าหน้าผ้ายาวมากเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะราคาผืนละ200นะนี่ค่ะราคาพิเศษราคาโปรโมชั่นให้เลยนะคะสีม่วงนะคะนี่ค่ะ match กับเสื้อเลยเห็นไหมเรามีเสื้อสีไหนนะคะเราก็ดูนะให้มัน match กับผ้าถุงเราได้เลยนะคะสั่งเข้ามาได้เลยค่ะวันนี้ราคาพิเศษราคาจัดโปรโมชั่นนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับพี่ๆเลยนะคะราคาผืนละ200 บาทนะคะ สวยๆเลยค่ะ capture หน้าจอนะคะ capture หน้าจอแล้วก็ add ไลน์เข้ามานะคะ MALI 0416หรือว่าโทรเข้ามานะคะ0890416008จ้า สีม่วงค่ะ ต่อไปสีฟ้านะคะสีฟ้าเข้มๆนะคะนี่จะเป็นฟ้าเข้มนะให้ดูใกล้ๆนะคะนี่ค่ะจะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนแบบนี้นะคะนุ่มๆเลยนะคะนุ่มๆเลยนะคะแล้วก็นำไปพิมพ์ลายนะคะนำไปพิมพ์ลายขอนะคะคุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะสวยๆเลยนะคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปตัดเสื้อนะคะหรือว่านำไปตัดผ้าถุงนะคะหรือว่าจะนำไปสวมไปใส่ง่ายๆนะแบบที่มีเข็มขัดอย่างเงี้ยค่ะเนาะใส่กับเข็มขัดได้เลยนะคะนี่ สวยมากๆเลยค่ะที่สีฟ้าค่ะ ชอบสีนี้ก็ capture หน้าจอแล้วก็ส่งเข้ามานะหรือว่าโทรเข้ามาก็บอกว่าผ้าถุงลายขอนะผืนละ200สีฟ้าจ้า รับสีฟ้าค่ะทักเข้ามาได้เลยค่ะบริการจัดส่งให้ฟรีนะเก็บเงินปลายทาง30 บาทจ้ะ เดี๋ยวก่อนชมก่อนได้นะคะ เชิญเลยค่ะ
เสื้อลายขอเต็มเลย
เยอะค่ะเยอะแยะเลยค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ เลือกดูเลือกชมก่อน จ้าได้ดูเลือกชมได้ค่ะพี่คะดูก่อนเลยนะ สีชมสีเหลืองสีเหลืองสีมาใหม่จ้านี่ค่ะ มีสีเหลืองด้วยนะ นำไปตัดเสื้อตัดผ้าถุงได้ค่ะ ลองสวมลองใส่ได้นะคะคุณพี่ โอเคสวยๆเลยสีเหลืองเนี่ยมาใหม่สวยๆสีจัดมาก <laughs> นี่ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ สีเหลืองจ้าสีเหลืองมาใหม่เลยนะ จ้าฝากกดไลค์กด
เดี๋ยวแวะมาดู
ค่ะกดติดตามช่อง YouTube ได้นะคะคุณพี่แม่มะลิผ้าไทยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะสนใจผืนไหนยังไงก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ5เฉดสีนี้นะนี่จ้ะ5เฉดสีนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะมา ไปใส่กันนะคะซื้อเป็นของขวัญปีใหม่นะคะซื้อเป็นของรับไหว้งานแต่งนะคะยินดีเลยนะคะมี5เฉดสีนะคะมีสีส้มอิฐแบบนี้นะคะสีกรมนะคะ สีม่วงนะคะ สีฟ้านะคะ สีเหลืองนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ผืนไหนนะ โทรมาได้นะคะ 0890416008 หรือว่า add ไลน์นะคะ MALI 0416 เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้นะอย่างไงวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆเลยนะ ที่อยู่กันมา จนครบ <laughs> ปี 2565 นี้นะคะ แล้วก็อยู่เป็นนะคะ อยู่เป็นกำลังใจให้นุ่มตลอดไปเลยแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ ขอให้กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้นุ่มด้วยนะคะ คนที่เห็นคลิปนี้คลิปแรกนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ งานผ้าไทยดีไซน์ใหม่ๆเก๋ๆนะคะ by ร้านแม่มะลิผ้าไทยจ้ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะพี่ๆค่ะ มีอะไรก็ทักมาพูดคุยสอบถามได้นะคะ สนใจนำไปจำหน่ายขายต่อก็ยินดีนะคะ ทางร้านของเรานะคะ มีผลิตภัณฑ์ให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ มีเยอะแยะมากมายหลายอย่างเนาะยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ จะได้ชมว่าโอ้มีสินค้าตัวไหนบ้างอะไรยังไงนะคะ ก็ทักเข้ามาได้ อยากตัดเสื้อผ้านะคะ อยากตัดเสื้อผ้าก็ยินดีนะคะ มีผ้าก็ส่งมาให้ทางร้านเราตัดได้นะคะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้า ครบเลย ครบเลยค่ะ ครบอาณาจักรของผ้าไทยเลยนะคะ ตัวนี้ก็ค่ะก็จะเป็นเสื้อผ้าไหม เสื้อผ้าไหมสีม่วงสวยๆ990 บาท คุณลูกค้านะคะ ใส่อกเท่าไหร่แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนที่นุ่มใส่อยู่จะเป็นอก 36 นะคะ นุ่มอก 34 เนาะ เสื้อผ้าไทยอย่างเงี้ยเราต้องบวกเพิ่ม 2 นิ้วนะคะ ผ้าถุงก็จะเป็นผ้าถุงผ้าทินตีนแดงนะคะ ที่จัดโปรโมชั่นร่วมกันหัวซิ่นเนาะ590 บาทนะคะ สนใจรับเซตนี้ก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ อยากตัดเสื้อนะคะ สนใจสั่งซื้อเสื้อก็ยินดีนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าผ้าไทยสไตล์ใหม่นะคะ สไตล์ร้านแม่มะลิผ้าไทยก็ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ